สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวบึ้งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับพี่ๆ FC ที่มารับชมใหม่ติดตามใหม่เนาะแอดก็ฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ พี่ๆจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ติดตามแอดทุกช่องทางนะคะ ช่องทางจริงๆคือ ตัวนี้นะสำหรับท่านที่ไปอยู่ใน กลุ่มปลอมช่องปลอมนะคะพี่ๆจ๋าอันนี้คือของแอดนะคะ ดูผู้ติดตามด้วยเด้อพี่ๆจ๋าดูผู้ติดตามด้วยเนาะ มาดูกันนะคะสำหรับ ผลของวันที่ 10นะคะ ในสูตรเม็ดเดียวนะคะแอดก็ลง2สูตรเนาะแต่ว่าแอดก็สรุปไปทีละสูตรนะคะพี่ๆจ๋า แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม อันนี้คือแนวทางID Line ของแอดนะคะ แต่ว่า ใครเข้าไม่ได้ไปสแกน QR code ที่ชุมชนหรือว่า ทักเฟซแอดเมื่อกี้นะคะ ที่แอดให้ดูเนาะ ที่ใส่เสื้อสีขาวๆนะคะ อันนี้คือไลน์ของแอดนะ แต่ถ้าเป็นไลน์อื่นไม่ใช่นะคะ แอดมีไลน์นี้ไลน์เดียวนะคะสำหรับกลุ่มแนวทางของเรานะคะ เดี๋ยวแอดจะดึงเข้ากลุ่มเองนะพี่ๆจ๋าแอดไลน์มาส่วนตัวก่อนนะคะถ้าสำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ วันนี้ดูผลกัน เดี๋ยวแอดให้ดูแนวทางเลขธูปกันก่อนเลยปังมากๆเลยวันนี้ในรอบเฉพาะกิจเด้งบนเด้งล่างเลยนะคะ มาเข้าเราพัฒนาอีกเนาะใน 79 นะคะ แนวทางเลขธูปวันนี้ปังมากๆเลยนะคะถ้าใครสนใจก็ในกลุ่มได้เลยนะพี่ๆจ๋า มาตามต่อกันที่ผล วันที่ 10 ซึ่งแอดให้เด่นที่ 1 5 แล้วก็ 6 นะคะอุ้ยหน้าจอก็ไม่ค่อยโฟกัสพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แอดให้รูดที่1เนาะรูดที่1นะคะ ผลในรอบแรกก็คือ 692 ล่าง 27 ก็ไปเข้าแนวทางเลขธูปนะคะ ในรอบพิเศษ 820 ล่าง 00 แอดก็หลุดไปนะคะ ถ้ามา 10 ก็ยังโอเคนะ นี่มา 20 กับ 00 พี่น้อง แล้วก็ในรอบนี้ 670 ล่าง 17 เนี่ย 1 เราค่อยมานะคะ เด่นที่ 1 รูดที่ 1 แอดเน้นไปที่ 17 มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะ ในรอบนี้สำหรับท่านที่ตามตัวที่แอดเน้นนะคะ มาในรอบปกติ ยินดีด้วยเนาะ ส่วนในรอบ VIP นะคะ 479 ล่าง 42 หลุดนะคะ วันนี้ตัวเด่นของแอดก็มาแค่เด่นวิ่งรูดนะคะตัวเด่นอีก2ตัวหลุดไปเลยนะคะ มาตัวที่แอดเน้นในรอบปกติยินดีด้วยอีกครั้งนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่ 11 นะคะว่าอาจจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ ย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่ๆจ๋าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาตัวไหนนะไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นมีเข้ามีหลุดนะฝากนำไปพิจารณาอีกทีแล้วกันนะคะ วันที่ 11 เดือน 11 66 นะคะ ฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียว เด่น วิ่งรูดนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้แอดด้วยเด้อพี่ๆจ๋าเปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ รับชมคลิปแอดให้จบแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะแอดลงไม่ยาวนะคะพี่ๆจ๋าพูดแค่ไม่ถาม 3-4 นาที ก็ทนทนดูหน่อยนะคะพี่ๆจ๋าทนทนดูหน่อยดูให้จบหน่อยนะคะแล้วก็กดไลค์ให้แอดด้วยนะ เปิดการมองเห็นให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ มาดูกันนะคะ สำหรับตัวเด่นในวันที่ 11 นะคะ ในวันที่ 11 แอดมีเด่นที่ 4 6 แล้วก็ 8 นะคะแต่ว่าแอดจะวิ่งรูดนะคะพี่ๆจ๋า แอดจะวิ่งรูดที่ 6 นะ วันนี้ไม่มาวันนี้ก็ขอให้มาแล้วกันนะคะในรอบวันที่ 11เดี๋ยวเรามารูดที่ 6 กันก่อน 60 61 62 63 64 65 66 67 68 แล้วก็ 69 สายเบิ้ลจะมาไหมเนาะวันนี้แต่ว่าเบิ้ลแอดคำนวณออกมาวันนี้ก็มีนะ ไม่แน่แน่นอนนะเบิ้ลไม่มา วันนี้อาจจะมาก็ได้นะคะวันที่ 11นะเดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะคะ มาดูตัวที่แอดเน้นสำหรับ วิ่งรูดที่ 6 นะคะ วิ่งรูดที่ 6 นะคะแอดเน้นไปที่ 60 นะ 61 62 นะคะ 64 67 แล้วก็ 68 นะคะพี่ๆจ๋าก็คือรวมทั้งหมด4น้อยเนาะอาจจะหลายตัวหน่อยนะคะพี่ๆจ๋าเพราะว่าแอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาตัวไหนนะไปตามสูตรนะคะให้เป็นเพียงแนวทางนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ